มานอ่ะยึดมานไง
ลำกู
ยึดมานไง ไอ้ดิปเปอร์เข้ามาแล้วเนี่ยกดเลยกดเลยกดเลย
เจอล็อกโฮมมาแล้วทุกคน
เชื้อรักโฮม
บอกนะใหญ่มึงใส่ มึงใส่ไม้เดี๋ยวดอกไม้เหรอ
เฮ้ยทำไมกูใส่นี้ไม่ได้เออนี่ น่ารักฟุ้งฟิ้ง
ผมเดียมพู
คุณน่ารักกว่าดูดิ
ครับปิดครับปิดครับปิดครับ
ปิดครับปิดครับ ไม่ได้เป็น impostor วะ แต่มาเบียวเรื่องอยู่ผมชอบผมชอบ ปฏิกิริยากันเลยๆมันทำไงอ่ะ อย่างนี้เหรอ อ๋ออย่างนี้อย่างนี้โอเคโอเค ล็อกไว้ก่อนฮะล็อกไว้ก่อน อุ้ยอันตรายนะอันตรายมากับซีดมากับแบทแมน ตอนนี้ไม่มีใครสามารถอยู่ข้าได้แล้วนะ เรา เราน่าจะไปห้องนะไปไหนวะ ห้อง ห้องกล้องวงจรอะ ผมไม่เคยเล่นอันนี้เนี่ยมันใหญ่ด้วยนะ สวัสดีสิบหกคนดูนะครับ อันตรายว่ะผมไม่กล้าไปนะ มันเป็นไม่ไปดีกว่าครับ ตอนนี้ผมไม่ไปดีกว่านะ เรา extract ไฟล์ตรงนี้ดีกว่านะครับ ไปดีกว่านะ โอเค เหมือนอันตรายจะมาเยือนยังไงไม่รู้นะครับ เราเป็นคนดีนะครับเราจะไม่ไปปั่นไฟเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวตายนะครับเฮ้ยมันตั้งนานนะทำไมไม่มีคนปั่นไฟไปปั่นไฟเลยวะ โอเคไปเราไปปั่นไฟดีกว่านะครับ เดี๋ยวแม่งไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ อ้าวมีคนปั่นแล้ว น้องซาร์ดน้องซาร์ดบริสุทธิ์นะน้องซาร์ด อ้าวมีคนตาล ดิปเปอร์ตาล
สองศพเหี้ย
ที่ไหน
เออใคร
ศพตรงเอ่อเอ่อถัดจากห้องที่ปล่อยจรวดอ่ะ
อ๋อเหรอ
สองศพเร็ว
ตรงไหนวะ
สองศพไอ้เหี้ยและอยู่ที่เดียวกันด้วยนะแสดงว่าฆาตกรฆ่าพร้อมกันสองศพ
ไอ้ต้าไอ้โต้ใช่ไหมกูรู้แล้วเนี่ยกูรู้นะใครเป็นไหนฮะ
ใครใคร
กูรู้เนี่ยแม่งมุดท่อหนีชัวร์เลย เพราะกูดูกล้องวงจรปิด
แล้วเมื่อกี้ใครเดินตามกูมา
ฮะ
อ่าเมื่อกี้มันอยู่
ก็เดินกันสี่คนเลยไง เออแล้วแล้วใครแล้วใครแล้วใครเข้ามาในห้องปั่นไฟช้าสุดล่ะ
ใครหลังกูสีขาวอ่ะสีขาวใครอ่ะ
ไม่ไม่กู โอ ทู อยู่กูไป โอ ทู อยู่ไป โอ ทู
ไม่ไอ้ห้องห้องไม่ใช่ห้องตายห้องนั้นนะมันมันตายกันห้องนู้นฝั่งฝั่งขวาบนอ่ะ
ฝั่งขวาเออแล้วแล้วใครแล้วใคร อ่ะแอมแล้วใครวิ่งมาคนที่สามของมึงอ่ะใครวิ่งมาคนที่สามก่อนที่มาห้องปั่นไฟ
ไม่รู้กูดูไม่ทันอ่ะ
จบไรฮะ อันเดาเลย
ตอนแรกกูเข้าห้องไฟ
กูกูไม่ใช่แน่นอนลองหาดูเออร์รอซีดแล้วก็มาไหลเดอร์ มึงมึงมึงจำใครได้บ้างจำใครได้บ้าง
ตอนกูซ่อม
กูไอเกต
กูว่าไอเกต
อ้าวไอ้เกตเหรอ
อืมกูก็ว่าไอเกต ไอเกตไอเกตกับไอเล็กอะกูว่าแหละ
อ้าว
เออใช่ว่ามีสิทธิ์เป็นไอเล็กเหมือนกันเพราะตอนที่แก้ไฟอ่ะไอเล็กเข้ามาก่อนแต่ไอเล็กไม่แก้
อ่า
ไอ้เล็กอาจจะ cooldown ก็ได้นะ
ไม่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 แก้ไฟไม่มี cooldown ครับ
ไม่ไม่ cooldown จากการฆ่านั้นฆ่าศพไอ้ต้าไม่ก็ไอ้โต้แล้วก็มัน
ไม่แก้ไฟกูหมายถึงแก้ไฟหมายถึงแก้ไฟ
ใช่ใช่แก้ไฟ
ไม่แก้ไฟหมายถึงแก้ไฟหมายถึงแก้ไฟ
อ้าว
เรียบร้อย
บัตรซบ
ติด
ว่าแล้ว
สองพี่น้องสองพี่น้องสองพี่น้องเป็น
สองพี่น้องไอเด็กขี้อ่ะ
อะไรนะ
เอ้ยกูเหี้ยเลย
น่าเห็น
ตอนแรก
ยืนจ้องอยู่จ้องกันอยู่สี่คนนี้
จ้องไอ้โต้ไอ้โต้กับโต้ไก่ตาอยู่ตรงนั้นสักแป๊บแม่งกดกดข้าวคึกคึกไปเลย
double kill อ่ะ
สองคนนี้ไม่เชื่อรู้ใจกันด้วยนะไอ้เหี้ยข้าของทำจึ๊กไอ้เหี้ยกูเห็นอีกทีไอ้สัตว์นอนตายคู่เลยไอ้เหี้ย
นอนตายคู่เลย
เออ
คือยืนข้างๆกันอยู่กับไอ้โต้กูตอนแรกกูรู้ว่าไอ้โต้ไอ้เหี้ยกูเห็นไอ้โต้ยืนนิ่งๆขึ้นมาแล้วไอ้เหี้ยพักไอ้เหี้ยจึ๊กผ่านมาอีกทีอ่าตาย
ปิดไฟแล้วฆ่าส่งพี่อาร์ม
อยู่ดีๆก็นิ่งเลยไง
คนในอาร์มสุดในอาร์ม
กู ตอนตอนแรกพวกมันปิดไฟเว้ยกูกูเดินไปไกลไอ้โต้แล้วกูเห็นเห็นสะเก็ดเลือดไอ้เหี้ยสะเก็ดเลือดอะกูเดินกลับมาอีกทีเรียบร้อย
report ไม่ทันด้วยนะใครใครอีกสองคนฮัลโหลคนนึง
ไอคนเดียวไอเกตเอาเหลือใครเนี่ยไอต้าไอต้าเหลือไอต้าไอแอมแบทแมนอะ
เอาสีดำ
เข้าได้ละเมื่อกี้เข้าไปละ
ไอ้เกตโดนโหวตทิ้งด้วยแน่เหี้ย
แอมไอแอมแบล็กแมน
ไม่กูด้วยวะ
ไปเริ่ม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 
ปิดไว้ปิดไว้
นี่ผมเป็นได้ผมได้เป็นไงแอมแบทแมนวะ อุ้ย
ที่ไหน
เฮ้ยกูกูกูไปห้องกูไปห้องกูกำลังไปห้อง โอ ทู อยู่เว้ยแล้วกูเดินออกมาทีเดียวเห็นศพไอไอเล็กนอนอยู่อะ
บอกไว้ก่อนไม่ใช่กูแน่นอนกูอยู่ขวาขวาล่างกูอยู่ขวาล่าง
กูอยู่ขวาบน
ใคร
ห้อง โอ ทู แต่กูแต่กูทำ quest
ใครใครเดินมาข้างล่างกูอะกูเห็นไอไอเล็กไอต้าไอกูแล้วก็ใครอีกคนก็ไม่รู้อะ
อยู่ข้างบนไก่ไอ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 
อ้าว
อ้าวโตไปแล้ว
ไอดิปเปอร์หลุด
ไปแล้ว
ไม่ใช่ดิปเปอร์
ไปแล้วไปรับเลยอะไม่ต้องหลุดบ่อย
skip ก่อนไหมหรือหรือโหวตเลย
โหวตแล้ว
โหวตนะ
เราไม่มีหลักฐาน
โหวตใครโหวตใครโอ้ใครเนี่ย
ปิดไม้ละ
โหวตใครวะเฮ้ย
ไม่บอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็โหวตกูอ่ะเดี๋ยว
โหวตไปก่อนโหวตไปก่อน
ยูฮู
ไอ้ตีนี่มันเนียนจริงว่ะผมจำได้นะครับว่ามีกล้องวงจรตรงนี้อ่ะเราจะไม่ลงหลุมเด็ดขาดอ้าวไอ้ต้าฆ่าได้เหรอไอ้ต้าไอ้ต้า
ไม่เสร็จสักทีเฮีย
ไอ้ต้าไอ้ต้าฆ่าได้เหรอ
เดินตามกูมานะ
กูยังไม่ได้เป็น immortal เลยเนี่ย
รู้
สักหน่อยเถอะสักหน่อยเถอะ
ไอ้เหี้ยเกิน
ไอ้โม่งเดินตามกูมาเฉยเลยอ่ะ
เย้ปิดปิดไมค์เลย
เมื่อยตัววะ
อามาไอ้โม่งนี่คือใครวะ
ไอ้เก๊ก
ไหน
ไอ้โม่ง
เดินเดินตามมาหาความตายเฉยเลยครับพี่ชาย
ไอ้โม่ง
เดินตามเดินตามอยู่นั่นแหละ แอบเข้าน้ำนะสงสัยไม่น่าจะท้องกินมาม่าเผ็ดเมื่อเช้า
อ๋อ
ไอ้ใหญ่ท้องอ่ะ
เออใหญ่ท้องไอ้เล็ก
อ้าวไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่มาไก่มาบ้านมึงไก่ได้เหรอไอ้ตา
ใช่ใช่ใช่ สีดำใครเอาไปอ่ะอ้ามพอสีดำ
กูไม่ได้เอาสีด
เผ็ดเหมือนนรกเลยเหี้ย
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
เอามาเอาสีดำไปอ่ะ
ำกูใช้สีน้ำเงิน
โคตรน้ำเงินน่ะ
ดำไปอ่ะ
ทำไมปิงกูพุ่งไปห้าร้อย
หัวมันโผล่เนี่ยเห็นไหมสีน้ำเงิน
เอ้ยหมายถึงหัวอันนั้นมันหัวมึงตัวมึงเป็นสีดำ
ไม่ใช่สีน้ำเงิน
โอ้ยยิ้ม
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสีน้ำเงินเห็นปะ
เจ้าพูดไอ้โต้นั่นมึงเดี๋ยวกูจะฮัลโหลจอจีให้ไอ้เหี้ย
โลจอจี
อะไรใหญ่จะมาเนี่ย
ฮะแอบดูมึงนะใหญ่
เริ่มยังเริ่มยัง
เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลย
เริ่มเลยเริ่มเลย
ครับ
เป็นอยากเป็นผีบ้างอ่ะไอยอยากเป็น
คิวเมทอยากเล่นด้วยจังครับเปิดใหม่ถ้าจะถ้าจะเล่นนี่ต้องเข้า Discord นะครับถ้าจะเข้า Discord นี่ต้องสมัคร วี ไอ พี ก่อนนะฮะกดไปซะละ
มีคนตายสองศพมีคนตายสองศพมีคนตายสองศพ
ตรงไหนครับตรงไหนครับ
แต่แต่กูไม่เห็นศพนะกูกดกูกดตรงปุ่มเอาอะเพราะกูเห็นตกูดูตรงไอชีพจรอะ
ดูเสร็จกูเราจะทำ quest ข้างๆแล้วไปกดเว้ย
ขอโทษจริงๆนะฮะมันไม่ได้
ไอ้ใหญ่ไอ้ใหญ่อยู่กับกูไอ้ใหญ่ก็เห็นใช่ไหม
เพื่อนมันไม่ให้เล่นเนาะ
ใช่กูเห็น
ถ้ามันไม่ใช่คนใน Discord มันไม่ให้เล่นกันนะเพื่อน
กูบริสุทธิ์กูบริสุทธิ์
ใครอยู่ไหนกันบ้างใครอยู่ไหนกันบ้างใครอยู่ไหนกันบ้าง
กูอยู่แถวอ่าโรงไฟฟ้า
กูอยู่กูอยู่แถวรัชดา
พ่อเอ้ยตอแหล
ไอ้มาร์ไรเดอร์ออกแล้ว
เนี่ยเออตรงกลางแล้วกูเดินไปเจอไอ้ตัวตรงนี้ไอ้ตัว
เชื่อ ถ้าตอนเนี้ยอาร์มถ้ามึงเชื่อกูว่ากูไม่เป็นกูรู้เลยว่าใครเป็นสองคนด้วย
มึงคิดว่าใครอะ
คิดว่าใคร
ไอ้ใหญ่อยู่กับมึงใช่ไหม
ใช่
ไอ้ต้ากับไอ้เต้สองคน
กูเห็นไอ้ต้าเพิ่งออกจากยานมา
กูบริสุทธิ์จริง
มาหายโต้อยู่
ออก
ที่ไฟฟ้า
กูกูเห็น
ไม่เว้ยแต่ตอนนี้เราไม่รู้ว่าศพอยู่ไหนไงเข้าใจไหม
กูกูเห็นไอ้ต้ามันเพิ่งออกจากยานมาเอง
ไอ้เต้
อย่าตอแหล มึงอย่าตอแหลเต้กู
ไอ้ต้ามาอยู่กับกูมึงอ่ะไอ้โต้
ไอ้เหี้ย
เอาไงอ่ะเอาไงอ่ะไอ้สัตว์
กูออกยานมาคนสุดท้ายแล้วกูมุ่งไปทางขวาด้วย
เอาตรงๆกูกูออกยานมาทีหลังไอ้เต้ไอ้เต้ออกมาก่อนกู
มึงเจอศพตรงไหนอะครับ
เห็นไหม
เจอเจอศพตรงไหนเจอศพตรงไหน
ยังไงกูก็จะเอาไอ้เต้ก่อน
โอ้โหยังชอบเลย
กูขอ skip โหวตก่อน
แล้ว
เดี๋ยวการต่อไปกูโดนฆ่าแน่กูรู้
skip โหวตก่อน
บทบทใครวะ
จะโหวตกันเพื่อ
โห skip ก็ได้
สวย ปิดไมค์เด้อ
ปิดก่อนปิดก่อน ไม่โคตรกล่าวหา ดูดิ ทำไมวะ อ่าฮะ แม่งดูดิโคตรกล่าวหา โอ้ยอย่างชอบเลยฮะ มันตรงไหนวะ ห้อง โอ ทู เหรอ
แฮมแฮมแฮม
เห็นไหมกูไม่ได้เป็น
อย่างชอบ
แฮม
แม่งก็โทษกูอย่างเดียวเลย
ไม่
แฮม
คือฮัลโหลจอยนะ
แฮมแฮม
อามอามฆ่าไม่ปรึกษากูเลยแค่ฆ่าก่อนไม่ไม่ดูด้วยนะว่าใครไม่อยู่ข้างใน
มันเข้าแผนกูไงต้า
ไม่
อะไรวะ
ฆ่าปุ๊บมุดท่อมุดท่อปุ๊บไปดูประจรดูเสร็จปุ๊บกดปุ่มไงเข้าแผนกูไง
ใครพูดอะไรวะ
ไอ้ใหญ่มันไม่บอกเลยว่าไอ้ใหญ่อยู่ไหน
ไอ้อาร์มอาร์มไอ้เหี้ยตอนที่มึงฆ่าไอ้เต้ไม่อยู่ในไอ้ในห้องจรวดด้วยไอ้เหี้ยไล่ไอ้เกตกำลังจะเข้ามาหามึงอะ
ไก่มันไม่ยอมบอกกูอ่ะ
ก็เลยฆ่าไอ้เกตก่อนไอ้เหี้ยให้เกตแม่งเดินผ่านมาพอดีเลย
เออ
ไอ้ใหญ่อยู่ไหมเนี่ย
จบเกมยังจบเกมยังเฮ้ยจบเกมยัง
จบแล้วจบแล้ว
คือคือไอ้ใหญ่มันไม่บอกกูว่าไอ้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 ใหญ่อยู่กับไอ้ไอ้อาร์มจริงเหรอวะกูเลยพอไอ้
โอ้
กูอยู่กับไอ้อาร์ม
บอกกูเลยคิดว่าไอ้ใหญ่อยู่กับอาร์ม
อาร์มมันเดิน
ฆ่าแล้วมันมาอะไรเงี้ย
ท่อ
เอาเว้ยกูเพิ่งโหลดมาใหม่เนี่ยกูเพิ่งโหลดมาใหม่ๆเนี่ยได้ไหมเนี่ย
เกมเกม
ไปละ
เฮ้ยกูจะไปแล้ว
ไปแล้วกูไปละ
ไอ้ใหญ่พอดีเลยเหี้ย
ไปกันแล้วเหรอ
นะ
อ่าโอเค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 
สัตว์เอ้ยเพิ่งมาอยู่เห็น
ไป
ใครใครยังเล่น
กูเล่นตาท้ายกูเล่นตา
วิ่ง
กูเพิ่งโหลดมา
ท้าย
เออ
เนี่ยเพิ่งโหลดมาใหม่ๆเนี่ยกดตัวไหนบ้างเนี่ย
เข้ามาดิ
เออมามามา
ช้าไป
กดตรงไหนบ้างเนี่ย
ช้าไปช้าไป
เล่นอีกเกมหนึ่งอะเล่นอีกเกมหนึ่งอะ
ท้ายเกมท้ายไม่สอนไม่ทันแล้ว อ่ะรีบๆเข้ามาเกมท้ายเดี๋ยว
เออไม่ไม่ต้องสอนเลย
จะกดห้าคน
กดตัวหาเลยวะเนี่ยอะไร L O C A L O N อะไรไม่รู้ไม่คิดกดมั่วๆแล้ว
จะกดห้าคนใช่ไหม
B H C Q Q อะ
เคลียร์แล้วไม่รู้ กดตรงไหนเนี่ยกดเข้าห้องตรงไหนเนี่ย
ฮะ
กดห้องตรงไหนเนี่ย
<laughs> โง่เนี่ยไอ้เกมไอเกม
กูเพิ่งโหลดมา
อ๋อ
ทำไม
พรุ่งเล่นพรุ่งพรุ่งนี้ไป
เออเล่นพวกนี้เอาก็ได้
เพิ่งเพิ่งโหลดมาเมื่อกี้นี่เองเนี่ยเพิ่งโหลดเสร็จเมื่อกี้นี่เองเนี่ย
เออก็พรุ่งนี้ไป
อ่า
คุณป้าอะไร เกตทวนกูเนี่ยครับ
ปิดไมค์ปิดไมค์
กดตาท้ายแล้วเนี่ย
อะไรพวกมึงเล่นอะไรกันเนี่ย
หรือปิดไมค์แป๊บนึง
เอียงวะ
จับผิดง่ายมาก เกมนี้มันบูมขนาดไหนกันอะ ถึงมีคนอยากเล่นเยอะขนาดนี้ <laughs> มันต้องบูมขนาดไหนกัน เมื่อก่อนนี่ไม่ใช่เกมโปรดผมเนี่ยเมื่อก่อน เมื่อก่อนผมนึกว่าเกมกระหลงปงอะ เห็นเห็นเพื่อนเล่นด้วยก็เลยอยากเล่นด้วย อือฮะ ผมว่าเดี๋ยวผมตายแน่เลยวะ อันตรายไอ้เหลืองเนี่ย สายเหลืองสายเหลือง เดี๋ยวลงมาทำภารกิจข้างล่างก่อนนะครับ ดีครับผมสวัสดีครับ อือฮึยังไงอะหมุนเหรอ หมุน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  อ่าฮะ อีกอันหนึ่ง หมุนหมุนหมุน อ้าวไปแล้วล่ะ เดี๋ยวเอาไปเปิดตรงนั้นก่อนแล้วกัน กลัวตายมากเลยว่ะตอนนี้เฮ้ย
สวยกูกำลังจะกดปุ่มเลย
เห็น เห็นศพไอ้แดงอยู่ห้องตรงไฟฟ้าห้องไฟฟ้า
ใช่ใช่เหรอ
มันจะไปซ่อม
กูกำลังสแกนลายนิ้วมือเลยเนี่ย
แดงอยู่ห้องตรงไอ้ห้องตรงห้องไฟฟ้า
กูกูดูไอ้ที่ประจรอยู่อ่ะกูอยู่ห้องแอดมินอ่ะ
จริงเหรอ
กูกำลังจะไปกดปุ่มอ่ะ
กูอยู่ข้างล่างแมป
ใช่เหรอ
แมปสุดเลยล่างสุดเลย
หึ เชนบอกว่าไงนะล่างแมปสุด
ล่างสุดของแมปเลยซ้ายล่างอ่ะซ้ายล่างของแมปเลย
ฝั่ง ซ้ายล่าง ตรงที่กล่องน้ำเหรอ
ถ้าแบบออกออกมาจากในนั้นอีกทีมันจะเป็นดินอ่ะ
เหรอ โหวตใครอ่ะ
skip skip
กูไม่ skip นะ
โหวตกูเหรอ
อืม เอา
ชอบอยู่ รู้ว่าเนี่ยใครเป็นเนี่ย รอกดเลยรอกดเลยรอกดเลย นี่ โอ้เสียเวลาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งนะครับนี่อาร์มเดินมาอาร์มเดินมา เออยังไม่ตายเว้ย เปิดทุกบ้านก่อนนะเดี๋ยวหนีไม่รอด นี่ยังเอาไฟออกจริงด้วย ผมเลยสองคนผมน่าจะรอดอยู่มั้งมั้งมั้ง ถ้าคอมพิวแล้วไปห้องปั่นไฟก่อนนะครับไปปั่นไฟ มาปั่นไฟนะปั่นไฟนะ ซีดเดินมา เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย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 
ใครทำ ใครทำใครท
อยู่จุ
เฮ้ย
ำใครทำ
บเลย
เฮ้ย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 กูกูจูบกูจูบอยู่กับไออยู่กับไอเล็กตรงปั่นไฟนะมึงไปไหนอาม
ใครทำ
เออ
กูจูบอยู่
กูอยู่กูอยู่ตรงปั่นไฟครับ
ไม่เห็นครับไม่เห็นครับผมไม่เห็น
อยู่กันสามคนเลย
อยู่ครับอยู่
ครับ ผมไม่เห็นครับผมไม่เห็นคุณผมไม่เห็นคุณครับ
อยู่ครับผมอยู่ครับ
อย่าตอแหลครับคุณอามอย่าตอแหลครับผมจูบ
ผมอยู่ผมผมอยู่ครับ
ผมจูบกับคุณเล็กเลยครับผมจูบกับคุณเล็กครับผมเออพอคุณเล็กปั่นไฟเสร็จปุ๊บครับ
คุณเอ๋อหรือเปล่า ผมก็อยู่ครับผมก็อยู่ผมก็อยู่
ผม ผมเพิ่งเห็น ผมเพิ่งเห็นคุณวิ่งออกมาไอ้ครับผมเพิ่งเห็นคุณวิ่งเข้ามา
ไฟ ไฟมันดับหรือเปล่าครับคุณไม่เห็นผมอ่ะ
ไม่เห็นครับผมเห็นแล้วครับ
ผมอยู่ตรงนั้นเลย
เอาจริงๆนะครับผมเห็นตั้งนานแล้วนะครับ
ผมผมรู้ ผมเห็นคุณด้วย
โอ้ผม ผมเห็นตั้งนานแล้วครับ
ผมเห็นคุณด้วย
แบบผมจูบเล็กเลยครับผม
ไอเล็กไอไอไอเล็กอ่ะไอเล็กอ่ะอยู่ตรงที่ปั่นไฟแล้วมึงอ่ะถอยออกมาแต่กูก็อยู่ทางซ้ายของมึงทีอ่ะ
เออ กูกูก็ถอยไง ถอยว่าถอยว่าคนคนจะฆ่ากูไงแบบกูถอยลงมาถอยลงข้างล่างไงมึงอยู่ตรงซ้ายไงเออมึงจะหา
กูเห็น เออแล้วเมื่อกี้มึงบอกกูไม่อยู่เห็นไหมเมื่อกี้มึงบอกกูไม่อยู่อะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอ้าวอ้าวตอแหลแล้วนะ
เออ ก็กูก็กูเห็นอ้าวก็กูเห็นก็กูเพิ่งเห็นมึงก็อ้าวอ้าวแล้วมึงแล้วมึงไปไหนอะกูยังไม่เห็นมึงจูบไอ้เล็กอะ
ตอแหลแล้วนะ อะไร กูอยู่ตรงนั้นแหละกูอยู่ตรงซ้ายมือของมึงอะ
มึงกูไม่เห็น กูไม่เห็นกูไม่เห็น
กูอยู่ตรงซ้ายมือของมึงละเมื่อกี้มึงบอกมึงเห็นแล้วแล้วสรุปแล้วตอนนี้ไม่เห็นอะไรของมึงเนี่ย
ปั่นไฟ ปั่นไฟเสร็จปุ๊บกูเห็นไอ้ซีดแม่งตายแล้วมึงก็วิ่งมาเออเออมีหามีอะไรเขา
กูไม่ได้วิ่งกูถอยกูถอยครับ
กูไม่มึงไม่ได้ถอยมึงวิ่งเข้ามาเข้ามากูกูกูเห็นอยู่กูเห็นอยู่
ถอย มึงเปิดแก้ไฟอยู่หรือเปล่ามึงเลยไม่เห็นกูอะ
ไม่กูยังไม่ได้แก้ไฟเลยกูกูปล่อยกูปล่อยออโร่แก้ไฟแล้วกูก็เห็นกูสอดแนมอยู่เออแล้วกูแบบกูไอซีดตัวแรกเว้ยกูวิ่งมากับไอซีดเว้ยแล้วแล้วแบบกูเข้ามาก่อนเว้ยแล้ว
อะไรของมึงเนี่ย
แล้วอยู่ดีเว้ยมึงวิ่งออกมาทางซ้ายเว้ยแล้วแล้วเครื่องดับไฟปุ๊บนะแล้วกูไปจูบไอเล็กเออแล้วแม่งกูเห็นไอซีดแม่งตายแล้วมึงก็วิ่งเข้าเข้ามาอีกอีกครั้งอ่ะ มึงมีอะไรจะข้อแก้ตัวไหม
กูกูไม่ได้วิ่งเข้ามาครับกูไม่ได้วิ่งเข้ามากูเข้ามาหลังสุดแล้วกูอยู่ตรงนั้นกูเห็นว่ามันเยอะกูเลยถอย แล้วถอยปุ๊บไอเซียสก็ตาย
เหรอ เออยังไง
เออแล้วมึงก็ถอยมาแล้วมึงบอกว่ากูไม่อยู่
เออ
มึงบอกว่ากูออกมาแล้วกูก็เข้ามากด เพื่อ
มึงบอกได้ไหมว่าซีดซีดวิ่งยังไง
ฮะ
มึงบอกได้ไหมซีดวิ่งยังไง
กูไม่รู้กูเข้ามาหลังสุดไง
เอองั้นมึงเป็น
ว่ามึงอะไอ้เหี้ย
เอ้ยกูจะเลือกใครเนี่ย
แล้วแต่นะเล็ก
เอ้ย
มึงเชื่อใครล่ะ
กูกูดูกูก็รู้ไอ้เหี้ยกูดูกูก็รู้ไอ้เหี้ยเนี่ย
มึงไม่โหวตมึงไม่โหวตมันก็จบอ่ะอ่ะมึงเชื่อกูไหม
เออมึงไม่โหวตมึงไม่โหวตมึงก็จบ
เออมึงไม่โหวตเราจบไอ้สัตว์จบแล้ว
เออ
ครั้งต่อไปโหวตไอ้อาร์มเชื่อกู
ตอแหลไอ้เหี้ยเตะแม่งมันชนะแล้วไหน
เฮ้ยเฮ้ยมาซบ ไปเถอะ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 ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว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  วิ่งมาพอมึงอะเอา
เห็นไหมบอกแล้ว
กูบอกแล้วไอ้เล็กโอ้โห
อะไรอาร์มไอ้เหี้ย
บอกแล้วกูจับผิดตั้งนานแล้วอะ
เอา ไม่เจอเลยต้องไปสอบ
ไอ้เล็ก
ตัดใจว่ะเหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงเถียงกันอยู่อะไรวะกูต้องทำอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยอาร์มโคตรปั่นไอ้เหี้ยกูกูนั่งฟังคุยกับไอ้ใหญ่ไอ้เหี้ยอาร์มแม่งปั่นจัดเลยไอ้เหี้ยไอ้เล็กแม่งแบบ
ไปแล้วกูไม่เล่นละ
ไออาร์มมันช็อตไงอาร์มเล่นเป็นไง
มันไม่รู้จะพูดอะไรไอ้เหี้ย ปั่นเกินนะพี่ชาย
กูบอกแล้วไอ้เล็กแม่งกูจับผิดมาได้ตั้งนานแล้วอ่ะ
ไม่ได้แล้วหรอกูสามมาเลยนะเว้ย
ฮะไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
ไม่ได้แล้วมึงมา
เอ้า
ไม่เล่นแล้ว
ช้าเอง